กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ว วันนี้เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอนะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดปีนักษัตรปีกุนก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเบยิปซีคลายใจแนะนำให้ท่านได้รู้จักก่อนนะคะ หินที่เป็นประจำตัวของท่านที่เกิดปีนักษัตรปีกุนได้แก่ซิทรีน เห็นไหมคะซิทรีน ซิทรีนก็จะช่วยให้ตัวท่านเองนี่นะคะ มีอำนาจ มีวาสนา มีบารมีในเรื่องหน้าที่การงาน ต่อมาเป็นอาเกต อาเกตก็จะช่วยทำให้ตัวท่านที่เกิดปีกุน มีเงิน มีทอง มีความมั่งคั่ง ร่ำรวย อีกอย่างหนึ่งขอเสริมซิทรีนอีกนิดนึงนะคะ ซิทรีนเนี่ยก็จะช่วยให้ตัวท่านเองเนี่ยนะคะ ในระบบอาหารระบบย่อยอะไรเงี้ยจะดีขึ้น จะได้ไม่มีอาการท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ เวลารับประทานนมถั่วเหลืองหรือรับประทานอาหารโปรตีนเข้าไปเยอะๆนะคะ นี่ต่อมาเป็นเอนิโอไร เอนิโอไรก็คือ ruby and zoisite นะคะ เอนิโอไรชื่อของเขาคือเอนิโอไรแล้วก็ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ruby and zoisite นะคะ ตัวนี้ทำให้เรียกรักกลับคืน เรียกรักกลับคืน ผู้ที่แบบว่า แบบ มีแฟนแล้วแฟนไม่ค่อยกลับบ้านอะไรอย่างนี้นะคะเนี่ยจะต้องมีเอนิโอไรนะคะ เอาละคราวนี้ เดี๋ยวเบแนะนำเบอร์โทรศัพท์ของเบก่อนค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ของเบเองก็คือ 0955325693 0955325693 ส่วน LINE ID นะคะ BAYTAROT เบทาโร่ BAYTAROT เบทาโร่เอาไว้ LINE นะคะ add ไลน์แล้วก็โทรมาหาเบยิปซีคลายใจ โทรมาดูดวงกันนี่แหละค่ะ แบบ private แบบตัวต่อตัว หรือสามารถที่จะดูผ่านวิดีโอคอลได้ด้วยเช่นกัน ความแม่นยำชัดเจนเท่ากันเลยทีเดียวค่ะ วันนี้ไพ่ที่ใช้นะคะก็จะเป็นไพ่ของท่านพาเมล่าคอมเมนสมิธ เนี่ยตัวท่านพาเมล่าท่านเนี่ยตัวท่านพาเมล่าลิ้นพันกันขออภัย นี่นะคะ ตัวท่านพาเมล่าคอมเมนสมิธท่านพาเมล่าคอมเมนสมิธเนี่ยตัวท่านเองเนี่ยมีอายุเนี่ยเป็น100 ปีแล้วนะคะ ถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ย แต่ปัจจุบันนี้ ท่านเองก็ทิ้งผลงานเอาไว้ก็คือไพ่ชุดนี้แหละ ไพ่ชุดไรเดอร์เวทไพ่ชุดนี้จึงมีความขลังมีความแม่นยำและชัดเจนเนี่ยมากที่สุดเลยค่ะนะเบยิปซีใครใจก็พาเขาไปเนี่ยไปดูดวงทุกครั้งอะค่ะนะแล้ววันนี้ก็จะเป็น Black Rutile Quartz นะคะ หรือว่าแก้วขนเหล็ก เขามีคุณสมบัติเนี่ยช่วยปกป้องภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายวิญญาณลบในสถานที่บางแห่งเนี่ยโอ้โหเขาก็มีพลังแบบลบๆเยอะมากเลยนะคะ ตัวนี้จะช่วยเบยิปซีคลายใจเนี่ยในการปกป้องวิญญาณหรือพลังลบๆเนี่ยเหล่านั้นได้ค่ะต้องพกพาเขาเนี่ยทุกครั้งเลย แล้วก็เบยังมีหินอีกนะคะ หินสีมหัศจรรย์หินในหีบเนี้ยมีทั้งหมด125ก้อน นะมีความแบบแม่นยำชัดเจนมากๆเลยทีเดียวค่ะนะเบได้หินดีๆหินมีคุณภาพเกรดพรีเมียมเหล่านี้มาจากร้านท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาค่ะร้านขออนุญาตแนะนำร้านของท่านอาจารย์หญิงนะคะอยู่ที่ร้าน Stone Believer นาคนิวาส21 ลาดพร้าว71ค่ะที่นั่นมีหินเกรดดีเกรดพรีเมียมนะคะท่านใดอยากครอบครองไปรับชมไปเลือกสรรได้เลยทีเดียวค่ะนะเอาล่ะทุกคนทั่วโลกที่เกิดปีกุนเข้ามาทางนี้ค่ะเข้ามารับชมดวงชะตาของท่านว่าในช่วงสัปดาห์สุดท้ายนี้ของเดือนมิถุนายนดวงของท่านจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเบใช้ amethyst ดีกว่าเอาละค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะทุกคนทั่วโลกเลย โอมอคีพาหูบุพพังสการะวันทนังครูบาจาริยังอาจาริยเทวามุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะสุเขนะจะชมามีหังสาธุสาธุสาธุ เอาละค่ะเดี๋ยวเบยิปซีคลายใจเลือกหินออกมาเนี่ย10ก้อน หินเนี่ยนะคะเวลาเลือกเนี่ยเบก็จะไม่มองลงไปในหีบนะคะหยิบได้ก้อนไหนก็คือก้อนนั้นเลยนะคะโหหยิบมา5ก้อนนี้ได้ก้อนดีๆทั้งนั้นเลยนะคะโอ้โห สวยงามจังเลยดวงของท่านที่เกิดปีกุนเนี่ยช่วงสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยไอช่วงสัปดาห์เนี้ยสุดท้ายของเดือนมิถุนายนเนี่ยโอ้โหดวงท่านดีจริงๆเลยนะคะคราวนี้นี่เรามารับชมกันเลย เดี๋ยวไปก่อนอื่นเบยิปซีคลายใจขอแนะนำหินเนี่ยให้ท่านรู้จักก่อน ก้อนแรกเนี่ยเราเรียกว่าทรายทอง ก้อนที่2เราเรียกว่า Iron Tiger ก้อนที่3เราเรียกว่า Dalmatian Jasper ก้อนที่4 Tiger's Eye เห็นโอ้โหหินแต่ละก้อนดีๆกันเลยอันนี้นะคะ Unakite เทพีแห่งโชคลาภนะคุณ garnet โอ้โห อันนี้ก็เป็นคริสตัลควอตซ์นะคะอันนี้ green aventurine โห ต่อมาก็เป็นทรายเงินเอ๊ะ อันนี้ก็เป็น agate อันนี้ก็เป็นหินเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยหยิบออกมาเนี่ยเป็นหินเกี่ยวกับเรื่องดีๆทั้งนั้นเลยนะคะแสดงว่าดวงของท่านที่เกิดปีกุนช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมิถุนายนนี้ตัวดวงท่านเนี่ยสวนกระแสแล้วล่ะค่ะแล้วก็จะมีในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยเข้ามามากมายเลยทีเดียวเนี่ยดูสิเพราะหินดีๆทุกก้อนเลยเอาล่ะทรายทองเนี่ยบอกให้ทราบเลยนะคะท่านที่เกิดปีกุนจะต้องมีในเรื่องของความอย่าวู่วามอย่าใจร้อนท่านต้องใจเย็นๆค่ะทำอะไรก็ให้มีสติอยู่ตลอดเวลาให้มีสติรู้ตื่นให้รู้ตัวตนอยู่ตลอดเวลาค่ะเพราะว่าตัวท่านเองในช่วงสัปดาห์สุดท้ายนี้ตัวท่านจะเป็นผู้ที่มีความกล้ากล้าตัดสินใจกล้า present กล้านำเสนอดังนั้นเนี่ยก่อนจะ present ก่อนนำเสนอสิ่งใดก็ตามตัวท่านจะต้องมีในเรื่องของการทบทวนนะคะแล้วก็ดูสิไพ่แนะนำว่าอะไร ท่านที่เกิดปีกุลงานยุ่งงานเยอะงานแยะหน่อยหน่อยนะคะในช่วงปลายสัปดาห์นี้นะแต่ทำอะไรแล้วก็ประสบความสำเร็จได้10ไม้เท้า Ten of Wands ต่อมาเป็น Iron Tiger อยู่ตำแหน่งดีอยู่ตำแหน่งกระดุมพระ Iron Tiger บอกให้ทราบเลยนะคะว่าตัวท่านที่เกิดปีกุลในปลายเดือนนี้ สวนกระแสแล้วเงินเงินทองทองเนี่ยเข้ามาแบบมั่งคั่งมหาศาลหากท่านเนี่ยมีโครงการดีๆนะคะเช่นต้องการลงทุนทำธุรกิจต้องการซื้อทองคำแท่งต้องการซื้อสลากออมสินสามารถหาที่ปรึกษาที่มีความรู้ที่มีคุณภาพได้เลยทันทีในสัปดาห์นี้ค่ะ ดูไพ่ซิว่ายังไง นี่ไงเห็นไหมหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองมีความมั่งคั่งร่ำรวยเห็นไหมคะโหดวงของท่านที่เกิดปีกุลในสัปดาห์สุดท้ายเนี้ยในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมิถุนายน 2563 เนี่ยดวงท่านสวนกระแสจริงๆเลยนะคะ ต่อมาเป็น Dalmatian Jasper หินก้อนนี้บอกว่าในช่วงปลายสัปดาห์นี้นะคะตัวท่านเองเนี่ยก็จะมีญาติพี่น้องมีเพื่อนฝูงนะคะมีคนทุกวงการมาเยี่ยมเยียนท่านล่ะค่ะหรือไม่ก็ตัวท่านเองนะคะต้องเกี่ยวข้องกับบุคคลเหล่านี้อย่างใกล้ชิดอย่างสม่ำเสมอและทุกวันในช่วงตลอดทั้งสัปดาห์นี้ค่ะนะโอ้โหสุดยอดเรียกว่าดวงเป็นไงคะดวงไม่มีศัตรูค่ะดวงดีค่ะนะ นี่ไงได้รับการสนับสนุนจากคนทุกวงการ อุ้ยทำไมดวงดีอย่างนี้คะท่านที่เกิดปีกุลอ่ะต่อมานะนี่ Tiger's Eye บ้านหลังนี้อยู่แล้วรวย ดังนั้นนะเตรียมเครื่องเซ่นเลยนะมีส้มมีแอปเปิลมีสาลี่มีสับปะรดมีองุ่นเซ่นไหว้เลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านท่านเนี่ยดีมากบ้านหลังนี้อยู่แล้วรวยหรือแม้แต่ในสถานประกอบการของท่านเองสถานประกอบการของท่านในตลอดสัปดาห์นี้ตัวท่านเองจะมีบทบาทสำคัญในที่ทำงานตัวท่านสามารถที่จะ ดูแลสถานการณ์นะคะบริหารจัดการนะคะ แล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถศักยภาพของตัวท่านเนี่ยได้แบบ 100% ควบคุมดูแลนะคะได้แบบ 100% ทำให้หน่วยงานองค์กรของท่านเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองค่ะ อ๋อไพ่ใบนี้นะคะบอกให้ทราบว่าท่านที่เกิดปีกุลมีไอเดียนะคะที่ต้องการทำบ้านใหม่ค่ะ นี่คะเลิศโอ้โหสุดยอดซึ่งในช่วงปลายเดือนนี้ตัวท่านเองเนี่ย สวนกระแสนะดังนั้นเนี่ยท่านสามารถที่จะมีการปรับปรุงบ้านหรือซื้อบ้านใหม่เนี่ยได้ในเดือนนี้อ่ะต่อมานะได้ยูนาไคอีกอะไรมันจะเลิศขนาดนี้คะยูนาไคเนี่ยบอกให้ทราบเลยนะว่าตัวท่านที่เกิดปีกุลมีไอเดียดีๆหรือมีโครงการพันล้านหรือมีโครงการใหม่ๆมหาศาลเนี่ยนะฮะเยอะแยะมากมายดูซิไพ่แนะนำว่าอะไรถ้าท่านลงมือทำไปแล้วเนี่ยหรือว่าตัดสินใจทำไปเลยในเดือนนี้เป็นอย่างไรนะคะ นี่ไงตัดสินใจเลยค่ะไพ่ใบนี้ท่านกำลังอยู่ระหว่างการตัดสินใจอย่างนั้นเดี๋ยวให้หินเนี่ยช่วยหยิบมาหนึ่งก้อนนะคะว่าเอ๊ะถ้าตัดสินใจลงไปแล้วแล้วลงมือทำเลยภายในเดือนนี้เป็นอย่างไรโอ้ได้ picture ประทานโทษค่ะได้ Dimension Jasper คือโครงการมันเยอะอ่ะท่านอาจเลือกไม่ถูกว่าโครงการไหนจะเริ่มโครงการไหนก่อนดี แบบนี้ค่ะท่านควร list รายการหรือโครงการต่างๆนั้นนะคะลงในสมุดหากมีสัก10โครงการให้ท่านเนี่ยเลือกทำทีละโครงการ เลือกทำทีละโครงการนะคะอย่าทำพร้อมกันทีหลายๆโครงการค่ะนอกเสียจากว่าตัวท่านเองเนี่ย ต้องมีผู้ช่วยหากท่านทำคือท่านเป็นคนที่มีความสามารถท่านสามารถทำเนี่ยได้หลากหลายโครงการแต่เนื่องจากว่าคนเรามีเวลาเพียงแค่24ชั่วโมงดังนั้นเนี่ยหากจะทำ10โครงการพร้อมกันทีเดียวเนี่ยมันผลออกมามันอาจจะแบบมีตกหล่นบกพร่องได้ตัวท่านต้องมีผู้ช่วยนะคะต่อมา เรามาดู garnet เนี่ยบอกให้ทราบเลยนะ ไม่ว่าจะมีสิ่งใดก็ตามที่กีดขวางเป็นกำแพงขวางกั้นท่านอยู่ก็ตามในปลายเดือนนี้สิ่งกีดขวางนั้นเขาไม่มี power ใดๆทั้งสิ้น ดูไพ่แนะนำว่าอะไร เห็นไหมตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดไหวพริบดีและมีคนอยู่รอบข้างเยอะแยะมากมายคนทุกคนในวงการพร้อมให้การสนับสนุนช่วยเหลือท่านค่ะ นี่แหละ คือไพ่ใบนี้มันจะต้องมีในเรื่องของเทคนิคมีในเรื่องของไหวพริบไอเดียดังนั้นตัวท่านจะรู้เองว่าท่านจะต้องทำอย่างไรไพ่แนะนำมาแบบนี้นะคะ ต่อมานี่ Crystal Stone Crystal Stone บอกว่า ตัวท่านเองนะคะในเรื่องของการความรักอะน้อยดังนั้นในเดือนนี้จะต้องพยายามเพิ่มความรักความโรแมนติกเนี่ยให้เยอะๆค่ะดูแลเอาอกเอาใจใส่คนพิเศษเนี่ยให้เยอะมากกว่านี้ต้องมีความเข้าอกเข้าใจกันให้มากกว่านี้นะคะแล้วก็จะต้องพยายามมีในเรื่องของการความโรแมนติกอ่ะ ให้บ่อยให้เยอะให้มากขึ้นค่ะนะคะให้มีความให้แสดงความโรแมนติกความรักให้อยู่กับแฟนเนี่ยแบบว่าหาโอกาสอยู่ด้วยกันแบบ2 ต่อ 2อ่ะให้มากๆในช่วงเดือนนี้ ไปทานอาหารนอกบ้านไปสูดโอโซนไปเที่ยวเขาใหญ่ไปเที่ยวทะเล ซึ่งตอนนี้ประเทศไทยเราไปไหนก็ได้แล้วนะคะไปได้ทั่วจักรวาลเลยทีเดียวค่ะนะ นี่แหละเป็นจังหวะที่ดีแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีที่ท่านจะได้มีโอกาสอยู่คนพิเศษของท่านสำหรับท่านที่ไม่มีคู่ ปลายเดือนนี้ระวังตัวให้ดี คู่มาแล้วค่ะ <laughs> ต่อมานะได้ Green Aventurine Green Aventurine ที่บอกให้ทราบเลยนะว่าสุขภาพของท่านที่เกิดปีกุนเนี่ยดีมีชีวิตชีวาจิตใจเนี่ยโอ้โหมันเบิกบานใจมันมีกำลังใจอยากจะต้องการทำสิ่งนั้นต้องการทำสิ่งโน้นนะคะโอ้โหเนี่ยพลังเยอะมากๆเลยสำหรับท่านที่เกิดปีกุน ปีกุนนะคะต้องพูดก่อนบางทีไปอาจจะพูดผิดอันนี้เป็นปีกุนนะคะปีกุน ต่อมานี่ดู โอ้โห นี่ไพ่ใบนี้เตือนนะ ไม่ให้ทำไมคะไม่ให้วู่วามไม่ให้ใจร้อนนะทำอะไรก็ให้ใจเย็นๆให้มีสติ แล้วก็ให้รักษาศีลด้วย จะต้องอยู่ในศีลห้านะฮะฆราวาสอยู่ในศีลห้ารักษาศีลค่ะนะคะไม่ให้วู่วามไม่ให้ใจร้อนนะคะ ต่อมานี่นะคะดูทรายเงินทรายเงินบอกได้เลยนะคะว่าตัวท่านเองเนี่ยสำหรับท่านที่ต้องมีการเดินทางไปต่างประเทศนะคะจะต้องมีการตรวจสุขภาพเสียก่อนนะคะแต่เดินทางได้นะต้องมีการตรวจสอบสุขภาพของท่านให้เรียบร้อยนะแล้วก็ดูแลสุขภาพออกกำลังกายด้วยในช่วงนี้เกณฑ์การเดินทางไปต่างประเทศของท่านเนี่ยประสบความสำเร็จและท่านใดที่มีเกณฑ์การสอบการเทสในเรื่องของภาษานะคะผลการสอบก็ออกมาในทิศทางที่ดีด้วยเช่นกันค่ะส่วนในไพ่บอกเลยเห็นไหมคะเนี่ยหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จจะเรียนภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาเยอรมันได้ทุกภาษาเห็นไหมคะตัวท่านเองเนี่ยดวงสวนกระแสไปบอกให้เลยท่านที่เกิดปีกุนนี่มาแล้วนี่ หินก้อนนี้เราเรียกว่าหินอาเกตหินแห่งความร่ำรวยหินแห่งความมั่งคั่ง แล้วไปก็ดูมาทุกก้อนและดวงของท่านที่เกิดปีกุนนะคะช่วงปลายเดือนนี้ตัวท่านเองในดวงสวนกระแสจริงๆเลยหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองทำงานอะไรก็ประสบความสำเร็จเรียนหนังสืออะไรก็ได้คะแนนดีทำงานก็ได้รับการสนับสนุนผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่ในอย่างดีเยี่ยม ในเมื่อดวงดีอย่างนี้อยู่แล้วนะคะแนะนำเลยค่ะต้องหาเวลาเนี่ย ปฏิบัติธรรมไปทำบุญตามศาสนาทำอะไรก็ได้ที่เป็นการเสริมเพิ่มสิริมงคลให้กับตัวของท่านเองดวงท่านดีนะสุขภาพก็ดีศัตรูไม่มีอุบัติเหตุไม่มีหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอ่ะโอ้โห ทำไมดวงสวนกระแสอย่างนี้ล่ะคะท่านที่เกิดปีกุล ดูไพ่นี่เห็นไหมคะ เห็นป่ะหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองทำอะไรก็ได้เงินได้ทองโอ้ยสุดยอดและสำหรับท่านที่ทำธุรกิจออนไลน์ในช่วงปลายสัปดาห์นี้นะคะปลายเดือนนี้นะคะธุรกิจของท่านมีการเจริญเติบโตไปในทิศทางที่ดีนะคะขายอะไรก็ได้หมดนะคะ present อะไรก็ได้หมดนะโหสุดยอดเลยค่ะ เบยิปซีคลายใจได้ดำเนินรายการมาจนถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเบยิปซีคลายใจต้องขอกราบ ขอบพระคุณนะคะทุกๆท่าน ลูกค้าที่น่ารักทุกๆคน นะคะ แล้วก็ทุกๆเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนทั่วโลกเลยนะคะ ที่ให้ความเมตตานะคะ ไม่ลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับเบยิปซีคลายใจค่ะ และเบยิปซีคลายใจเองกันนะคะ มีคลิปดีๆ มีคลิปที่มีประโยชน์อีกมากมายเยอะแยะเลยทีเดียว ที่จะนำมาเสนอนะคะ ที่ต้องมานำเสนอเนี่ยให้กับทุกๆท่านเนี่ยทั่วโลกได้รับชมได้รับฟังกัน นะ ก่อนจากกันเบขอให้ทุกๆท่านนะคะ โชคดีมีความสุข แล้วกลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจได้ใหม่ ในคลิปถัดไปค่ะ กราบสวัสดีค่ะ